ขอบคุณค่ะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะคุณอรไทย <coughs> คุณอรสำเภาขอบคุณนะ คุณคำแปงบอกว่าสวัสดีค่ะน้องสำเภานะคะ คุณยายห่องบอกว่า คุณกอบบอกว่าสวัสดีค่ะน้องเอ็มออนคนสวย คุณกัญญารัตน์บอกว่ามาส่งใจมอบหัวใจให้ขอบคุณค่ะคุณกัญญารัตน์ ขอบคุณมากค่ะ อ้าวไม่ทันละ คุณโสพลเมื่อกี้มาแล้วไม่ได้คุยกันเอามาใหม่มาใหม่เนาะ คุณอะไรนะภาษาอังกฤษคุณจำอะไรจำเนียนหรือว่าอะไรอะไม่ได้ ปิดปฏิเสธกัน คุณสสินิพากำลังรับชม คุณคำแปงบอกว่าดวงใจที่แปดค่ะนะคะ ไม่ได้ไลฟ์วันเดียวเนาะโอ้ มันเป็นแบบนี้ด้วยเหรอประสิทธิภาพให้ห้องไลน์เยี่ยมมากขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณมากค่ะ คุณอรไทยนิพาคุณพี่บิ๊กบอกว่าสวัสดีครับพี่บิ๊กน้องกอบนะคะสวัสดีพี่บิ๊กนะคะคุณคำแปงสวัสดีตาไพบูลย์ นะคะ คุณสำราญบอกว่าสวัสดีค่ะใครนะคุณสวัสดีค่ะคุณตุลานะคะคุณแม่พันพันสวัสดีคุณตุลา ทีกว่าๆนิดหน่อยแล้วก็ตกเวทีก็เลยขึ้นอีกรอบหนึ่งเอาแค่สี่สิบห้าแต่จะปิดเดี๋ยวกินเวลาเพื่อนไปเยอะแล้ว ขอบคุณนะ อ้าวขอตรวจนะจ๊ะขอบคุณค่ะแม่ทองสุก มัน เลยเลยบ่ายสองไปนิดหนึ่งก็พอละให้ได้สัก สามสิบนาทีขึ้นไปเนาะ คุณสำราญสวัสดีนะคะคุณสำราญแม่พันพันบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสำราญ น้องอภิญญาบอกว่าแม่สีเมฆเห็นดวงเหนือคุณยายลีน่าสวัสดีนะคะคุณตาไพบูลย์กำลังรับชมคุณยายลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายคามน้องสาวเหนือว่าน้อง คุณยายของคุณสุนิสาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณกัญญารัตน์นะคะ คุณจันจิรานะคุณจันจิภาจันวิภาคุณจันวิภาขอบคุณนะคะ บอกว่าไหว้ค่ะค่ะค่ะคุณจันวิภาคุณสาวเหนือบอก ครูเกสรบอกว่าน้องพักคนสวยนั่น คุณสำราญบอกว่าสวัสดีค่ะน้องพักค่ะเห็นละ ลงใหม่ขึ้นใหม่ เดี๋ยวก็ให้มันอันนั้นซะ ครึ่งอีกครึ่งอีก คุณทองอะไร ทองสุกเหรอทองอะไร คุณสำราญบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสีเมฆแวะมาส่งกำลังใจสวัสดีค่ะคุณสีเมฆสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะคุณสารสวัสดีปีใหม่ขอให้โชค น้องสำเภาบอกว่าครูเกสรรักนะคะคุณครูเก๋นะคะ ค่ะ น้องแคทบอกว่าครูเอ็มออนมาลสินรักรักค่ะครูเอ็มออนจ้านะคะ วันนี้ดีขึ้นละ ตอนนี้เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะตอนนี้เห็นค่ะคุณครู หมอลำคุณคำแปงบอกว่าทักทายครูเกสรคุณยายคำบอกว่าทักทายเจ้าคุณยายคำเอาแต่เช้าเลยเนาะเมื่อเช้าเข้าไปยังไม่ทันเลยอะ <laughs> หนาว วันนี้ยี่เท่าไหร่นะวันนี้สิบ สิบเอ็ดองศา สิบเอ็ดองศานะแล้วก็สายมานิดนึงก็ขึ้นมาขึ้นมา ตอนนี้ยายสีเมฆอ่านไม่ทันเลยพี่บิ๊กบอกว่าทักทายคุณคำแปงบอกว่าคุณประกอบคุณยายหองบอกว่าคุณพวงทองสวัสดีครับคุณพวงทอง เมื่อเช้าเมื่อเช้าเข้าไปเลยนะอืม พี่สำเภาบอกว่าจ้าเอครูเอมนะคะ คุณสำราญสวัสดีนะคะคุณสำราญแม่พันพันบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสำราญ น้องอภิญญาบอกว่าแม่สีเมฆเห็นดวงน้องสุนิสาบอกว่าน้องพักจ้าครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะยายตะวันครูเกสรบอกว่า น้องสุนายลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะน้องกอบขนสวยคุณวาวาบอกว่าสวัสดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งใหม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวไม่ คุณอรไทยบอกว่าน้องพักลำลูกกาสวัสดีมีความสุขนะคะ น้องอภิญญาบอกว่าสวัสดีครับแม่ทองสุขครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณทองสุขคุณโซนิสาบอกว่ามองเห็นค่ะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับดาวค่ะครูเอ็มออนบอกว่ารักรักน้องเอมสุนิสานะคะคุณนภัชยากำลังคุณสำราญบอกว่าสวัสดีค่ะคุณถาวร คุณสำราญบอกว่าสวัสดีค่ะคุณถาวรคุณสุพลอินชื่นกำลังไอลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะน้องกอบขนสวยคุณวาวาบอกว่าสวัสดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งใหม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวไม่เลยขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกันเนาะขอให้โชคดีปีใหม่นะคะครูเกสรบอกว่าสวัสดีค่ะน้องแคทคนสวยครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะบ้านจะคิดถึงกันมากเลย คุณประกอบบอกว่าสวัสดีค่ะลูกพักอ่าลูกพักไปไหนแล้วลูกพักแม่กอบสวัสดี น้องพักบอกว่าสวัสดีค่ะพี่แคทคนสวยนะคะ บอกว่าสวัสดีทักทายใครเนาะคุณจันจิภาสวัสดีใครนะคุณยายลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะคุณตาไพบเอาเก้าสิบอ่าเอาเอาสองทุ่ม คุณสิรินิพาบอกเมื่อวานไม่ได้เปิดบ้านคุณครูเมื่อวานเมื่อวาน ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ยเป็นไข้ทั้งวันพี่กอบจ๋าทานข้าวด้วยกันหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวยายสีเมฆดูเอายายสีเมฆขอแค่ สามสิบนาทีพอเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวคุณยายฮองเปิดต่อบ่ายสองโมงนะคุณยายบอกว่าสวัสดีครูเกสรพี่บิ๊กบอกว่ากอดกอดค่ะแม่เกสรนะคะ คุณเกสรบอกว่าทักทายใครเนาะคุณสวัสดีค่ะใครนะคุณสศินิพาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอรไทย คุณวาวาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพวงทองน้องไพบอกว่าสวัสดีค่ะคุณไพฑูรย์คุณบัวทองบอกว่ากดใจให้แล้วค่ะคุณน้องกอบบอกว่าอะไรนะอะไรสวยทุกท่านในห้องไลฟ์นะคะคุณอรไทยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายลีน่านะคะ แต่ละอย่างเนาะไม่เหมือนกัน คุณวาสนาคงช่วยกำลังรับชมค่ะคุณวาสนาบอกว่าสวัสดีค่ะแม่สีเมฆสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณอรไทยบอกว่าสวัสดีค่ะแม่หองดีแล้วนะ แม่กอบมาสวัสดีแล้ว น้องอภิญญาบอกว่ามอบดาวตา เห็นดาวตกไหมเห็นค่ะเห็นทั้งสองดวงค่ะขอบคุณนะคะสำหรับดาวขอบคุณมากค่ะแม่ยวงบอกว่าสวัสดีเห็นครึ่งหนึ่งก็เลยเอ๊ะมันยังไงเนี่ยไม่เห็นก็เลยลงลงแล้วก็ไปรีเซ็ตเครื่องแล้วเปิดใหม่ นะคุณยายลีน่าสวัสดีนะคะคุณตาไพบูลย์กำลังรับชมคุณยายลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายคามน้องสาวเหนือว่าน้องอีกรอบหนึ่งแม่ยวงพอดีมันคอมเมนต์มันไม่เห็นอ่ะ มันเห็นอยู่นะครั้งแรกอะเห็นถึงของแม่ยวงอะหลังจากแม่ยวงไปขึ้นไป น้องพักว่ากดใจที่หกให้นะคะเมื่อกี้ก็ แม่ยวงแม่ยวงโทรมา คุณ คุณนภัสยากันไอบอกว่าสวัสดีค่ะ ครั้งหนึ่งให้ได้สี่สิบห้านาทีก็ก็ใช้ได้เดี๋ยวสีเมฆเลยขอเอาสี่สิบห้ากันแล้วกันนะ ครั้งหนึ่งให้ได้สี่สิบห้านาทีก็ก็ใช้ได้ เดี๋ยวสีเมฆเลยขอเอาสี่สิบห้ากันแล้วกันนะ ต้องนะคะ เดี๋ยวดูที่กินเวลาเขาไปเยอะไหมเนี่ยไม่เอา สามสิบ แปดเดี๋ยวเข้าไปของยายห่องอีกเอาก่อนเนาะให้บอกว่าสวัสดีค่ะคุณสำเภานะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ <coughs> น้องพักบอกว่าแม่สีเมฆบอกว่าสวัสดีจ้าพี่สีเมฆมาส่งกำลังใจเอาขอบคุณนะคะน้องพัชชารักรักนะคะน้องพัชชาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่คุณกรอบบอกว่าสวัสดีคุณประกอบบอกว่าสวัสดีค่ะยายตะวันนะคะ ถ้าเร็วจะไม่ทันเลย เร็วปิ๊บปิ๊บปิ๊บคุณนิชภาบอกว่า เมื่อวานไม่ได้เปิดบ้านคุณครู